สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกันในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เรื่องความกตัญญูกตเวที ต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมค่ะ ลับสมองของคุณครูก็มี 6 ข้อเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 1 สรรพนามที่ใช้แทนตัวนักเรียนในการแนะนำตัวได้แก่ ข้อ 2 การพูดแนะนำตัวขั้นแรกต้องบอกอะไรก่อน ข้อ 3 การกล่าวต้อนรับเพื่ออะไร ข้อ 4 การพูดแนะนำสถานที่ สิ่งที่ควรแนะนำคืออะไร ข้อ 5 การพูดแนะนำตัวไม่ควรบอกสิ่งใด นักเรียนเขียนลับสมองของครูได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับลับสมองของครู ง่ายไปไหม หรือว่ายากไปเอ่ย เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 สรรพนามที่ใช้แทนตัวนักเรียนในการแนะนำตัวได้แก่ นักเรียนก็สามารถตอบได้ อย่างเช่นผู้ชายก็จะใช้คำว่าผมหรือกระผม ส่วนผู้หญิงก็จะใช้คำว่าดิฉัน ตัวฉัน ฉัน หรือหนู ข้อ 2 การพูดแนะนำตัวชั้นขั้นแรกต้องบอกอะไรก่อน อันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ เราต้องบอกชื่อนามสกุลค่ะ เช่น ดิฉันชื่อนางสาว เด็กหญิง แล้วก็ตามด้วยนามสกุลค่ะ ข้อ 3 การกล่าวต้อนรับเพื่ออะไร การกล่าวต้อนรับก็คือเพื่อสร้างความประทับใจในการพบกันครั้งแรกค่ะ ข้อ 4 การพูดแนะนำสถานที่ สิ่งที่ควรแนะนำก็คือที่ตั้งสำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆนะคะ ข้อ 5 การพูดแนะนำตัวไม่ควรบอกสิ่งใด ฐานะทางบ้านค่ะ ค่ะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ทำประโยชน์ให้สังคมเราค่ะ กตัญญูกตเวทีหมายถึงการรู้บุญคุณของผู้มีบุญคุณต่อเรา และการตอบแทนบุญคุณ การตอบแทนบุญคุณที่ทำประโยชน์ให้สังคมและประเทศชาติ ยกตัวอย่างเช่น ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง 60 ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง 60 เป็นทหาร ซึ่งมีหน้าที่เก็บกู้ระเบิด และทำลายวัตถุระเบิด อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ มีความกล้าหาญของชุดปฏิบัติการนี้ก็คือ เสียสละชีวิตเพื่อประชาชนและประเทศชาติ ซึ่งได้รับรางวัลคนดีของแผ่นดิน นักเรียนควรแสดงความกตัญญูกตเวที โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นบุคคลที่ ทำประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ก็คือสืบนาคเสถียร สืบนาคเสถียรเป็นนักอนุรักษ์และนักวิชาการด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ปีพ.ศ. 2532 ได้รับตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ ซึ่งต้องการแก้ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า การล่าสัตว์ป่า ปัญหาความยากจนของชาวบ้าน ได้แนะนำแนวทางการแก้ปัญหาการบุกรุกป่าไม้ค่ะ
สำหรับการแก้ปัญหา การบุกรุกป่าไม้ ซึ่งก็ไม่ได้รับความสนใจจากภาครัฐนะคะ ท่านนี้ก็คือสืบนาคเสถียรท่านก็เลยเขียนรายงานนำเสนอองค์การยูเนสโกค่ะ ให้พิจารณาป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้งเป็นมรดกของโลกสืบต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประวัติความเป็นมาของท่านนี้ก็คือสืบนาคเสถียรเนี่ยยังได้ตัดสินใจจบชีวิตตนเองนะคะ ลงในวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2534 เพื่อเรียกร้องให้รัฐนะคะใส่ใจการอนุรักษ์ธรรมชาติ และเห็นความสำคัญของพื้นป่าไม้ และเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ในปีพ.ศ. 2534 องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้งเป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติของโลก ทุกวันที่ 1 นะคะ กันยายนของทุกปีเป็นวันระลึกถึงสืบนาคเสถียรและก่อตั้งมูลนิธิสืบนาคเสถียรเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2533 ค่ะสำหรับนี่ก็เป็นประวัตินะคะของท่านที่ทำไมคะนักเรียนก็คือทำประโยชน์ให้กับสังคมเรานะคะ
ค่ะสุดท้ายนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนพร้อมกันค่ะ ความกตัญญูกตเวทีหมายถึงการที่เรารู้จักบุญคุณและตอบแทนผู้มีพระคุณนะคะ ส่วนการแสดงความกตัญญูกตเวทีนั้นนักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ อย่างเช่น บุคคลที่ครูยกตัวอย่างให้ก็คือท่านสืบนาคเสถียรนะคะ ท่านทำไมอุทิศตนใช่ไหมคะ อุทิศชีวิตเพื่ออะไรทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้เรามีใช้ เราก็ควรใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและให้มันมีใช้ได้อย่าง ตลอดไปอย่างทั่วถึงเนาะ
แล้วก็มาถึงคำถามท้ายบทเรียนค่ะ คำถามข้อที่ 1 ถามว่าความกตัญญูกตเวทีหมายถึง ข้อ 2 นักเรียนจะแสดงความกตัญญูต่อใครได้บ้าง ยกตัวอย่างมาค่ะ ข้อ 3 ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดงทำภารกิจอะไรและอยู่ที่จังหวัดใดค่ะ ข้อ 4 สืบนาคเสถียรทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ข้อ 5 องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้ที่ใดเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกคะ โอเค นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ เขียนใส่แบบฝึกหัดหรือกระดาษก็ได้ค่ะ ครูก็มีเฉลยไว้ด้านหลังนะคะ